สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านทุกๆ คนครับ วันนี้เป็น EP ที่ 4 แล้วครับ EP นี้จะปาท่านผู้ชมมาผ่อวิธีก๋านเอามดส้มนะครับ มดส้มตอนนี้อยู่ฮิมถนนนี่ครับ ฮิมถนน มดส้มอยู่เก๊าเป้ากับเก๊าข่าครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมผ่อตวยกั๋นไปยาวๆ เลยนะครับ ไป นี่ครับท่านผู้ชม ตอนนี้เสด็จแม่นำหน้าไปไก๋แล้วครับ ย่างบ่ตันไปละ มันกะถ่ายอยู่นี่ ก่ำลังแยงผ่อมดส้มตี้หมายไว้มันว่า ป้าครับ ตี้หมายมันตี้เรียบร้อยแล้วครับ ไป พากั๋นไปผ่อครับ ยาวๆ ครับ ยาวๆ ยาวๆ บ่ฮู้ว่าเป๋นจะใดเนาะ เอาไปครับ ไปผ่อเลย อยู่ไก๋ก่อแม่ อยู่แหมตังใดอั้น บ่ใจ้ง่ายๆ นะครับ เอามดส้ม ขึ้นเทิมไปละ ฟันลงเอาเอ ป้าดเถอะ นี่หันแล้วครับ หันแล้วครับ ฮังไอ้เฒ่าครับ นี่ไอ้เฒ่า อยู่นี่ครับ อยู่นี่ นี่ ไอ้เฒ่า แม่ต้องฟันเอาเนาะ นี่ ฮังใหญ่เลย มีสองฮังกั๋นก่าแม่ เออ จะฟันเอาลงหมดนั่นนี่ หมดก่า ป้อไปเอาไม้ซาวหื้อยังก่า ต้องจะสัก 2 วาหั้นแน่ บ่มียาง แม่บ่ได้เอายางมันมาตวยก่า ฟันไม้หมู่นี่ป้อ เอานี่ไม้อันกฐินนี่ สองฮังกั๋นวะแม่ แม่ สองฮังกั๋นบ่นู่น มีสองฮังกั๋น ต๋ามชมกั๋นยาวๆ ครับ ผ่อกั๋นไปยาวๆ นี่ครับ หนึ่งฮัง หันทีๆ เนี่ย โบดบนฮัง ได้บ่ได้ ฮังเหมือนแป๋งใหม่เฮ้ย ฮังนั่น นี่ครับ ฮังมดส้ม เอาแล้ว ลงแล้ว ลงแล้ว ปาดเถอะ โลแม่บ่โลแล้ว ต้องโอกา นี่ครับ ลงแล้ว ลงแล้ว โลบ่โลฮู้ มันเหมือนบ่มีในเฮ้ย เออ มีอยู่ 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 มันเหมือนบ่มีในอะนะ ปัดเหรอ ตุ๊บแข้งตุ๊บขาละ ล่นเหียก้าลากอัน กี่เรียวเอาถาดเนาะ หยัง มาลูบมา ลูบมานี่นี่ ได้บ่ได้ ได้บ่ได้ เดี๋ยวนั่น เข้าฮูดอยู่ในหั้น ถุงมือใส่ข้างเดียวเหีย เขาออกเอกกี้ หยับหยิบ หยับหยิบนี่ ได้บ่ได้ฮู้ ครั้งแรก ครั้งแรก ไป ติดตามกันยาวๆ ครับ ติดตามกันยาวๆ เอาละ ใส่ออกแต่น้อยแต่น้อย จะได้ก็จะ บ่มีไหนเด้ มาหันกำแล้วอัน หึ
อันนี้มันจังโดดเนาะ
มีไหนเนี่ย นี่ก่อนนั่น อู้ บ่หันหยังกำแล้ว แค่แงบ บ่มีหังนี่ บ่มีนี่ มีกั๋น ใหญ่บ่ได้ บ่มีไหน พอละหลายก็ หลายก็
บ่มีบ่มี บ่มี
หลายบ่หลาย
กี่เม็ดได้ฮะ
บ่มีหัวหังนี่ไปหังใหม่เด้อ เราพอหังใหม่เราพอหังใหม่ พอหังใหม่ครับเนาะ ไป หอหังใหม่ครับ ไปต่อเลย นี่ครับหมายใหม่
นี่เนี่ย
นี่
เอ๊ะทั้งสองปั้น
ลองแง่เนาะ หมายใหม่ครับหมายใหม่พอแล้วจะมีบ่มี ต้นลิ้นจี่ หมายใหม่กับบ่มี ก็มันต้อง มีว่ะ หมายใหม่ นี่ก็นั่นนี่ก็บ่มี มีแหละขมีก็นี่นู้ปั้นนี่น้อยเดียวกำลังแปลงไม้หั่นบนนี่ มีแหละ บ่มีครับบ่มี หมดเรื่องหมดเรื่อง ไปเอาตีไม้ก็ว่าซีหันก่อน แม่ ลองซีหังหน่อยเหรอเสีย ก็มาแก้วนี่ก็มี หมายใหม่ครับหมายใหม่ ซีไปเถอะ มีไหนแล้ว เปลี่ยนครับเปลี่ยนตีใหม่ครับเนาะ สองตีผ่านไป บ่มี เปลี่ยนตีใหม่ตีที่สามนะครับ ก่อนจะไปตีใหม่ นั่น เนาะ เป็ดตกถาดสมมติ ก่อนจะไปตีใหม่ครับ เอาอันเก่าออกก่อน โอ้มีอยู่มีอยู่ มีอยู่ นี่ครับ เฮาเอามด เฮาบ่ต้องทำร้ายครับ บ่ต้องฆ่า เอาแป้งใส่ไล่ก็ออกแล้ว แล้วก็จะไปแป๋งฮังใหม่ นี่ครับ เอามด บ่ต้องฆ่า บ่ต้องทำร้ายครับ ปล่อยหื้อเปิ้นปิ๊กไปหากิ๋นใหม่ต๋ามธรรมชาติ เอาลุก ลุก ลุก ได้อยู่ ได้อยู่ สักถ้วยเนี่ย ได้อยู่ ไม่ว่าบ่ได้ นี่คือเปิ้นฮ้องว่าพัด พัดหยังอะ นี่ พัดเอาขี้เหอะออก พัดเอาไข่แหยบออก ให้ดีก็เอาอะ ของแป๋ง มีบ่มีเลยฮังใหม่
ใส่
ไปใส่ไหน
ใส่นี่กว่าแป้งก็ได้แป้ง
ไปใส่ตังเก่ากะ
ในรถ
ปิ๊กมาใส่ตังเก่าครับ เดี๋ยวไปตี๋ใหม่ครับผม ไป ครับ ย้ายตี๋ใหม่ครับ ครับ ย้ายตี๋ใหม่แล้วครับนี่ มาเป๋นคนละครับ เออ เสด็จแม่กั๋น ไป ได้แหม ไว้ไหนอัน รถไว้ไหนแม่ รถจอดนี่อะ จอดไหนรถ จอดไหนอะ เอาหิมนี่บ่ได้อะ เอาหิมนี่บ่ได้ ครับ ใหม่ เอาปลาละก็นี่ ที่อยู่ที่ถนน ตรงไหนอ่ะ อยู่ตรงไหนแม่ นี่แม่ แม่ นี่ นี่ บนหัวนี่แน่ เออ นี่ครับ นี่ฮังนึ่ง โอ้ ฮังใหญ่อยู่ ฮังเก่าเขาก้าพอนี่ เขาซี้ของเราก้าฮะ นี่ครับ มี ฟังเสียงลนก็ฮู้ นี่ก็ โอ้ โอ้ หล่นเหียหมด จาดเนาะ มันยังหลายได้อี ปิวลงให้หมดนี่นี่
ขึ้นทำไม
หึ
เก็บขึ้นทำไม
หมดเรื่องหมดเรื่อง ลนให้หมดนี่ เนาะ ลนนี่ให้หมด อย่างมันครับอย่างมันเอาไหมเอาไหมเอาไหม เอาไหมเอาไหมเขากล้องนี่เลย เอาไหมเอาไหม เอาไปยาวไป ทางไหนแหม โอ้นกกิ่งไม้นั่น มีแหมก็ นี่เงียบหาย หนามหลายครับตัวนี้ต้องระมัดระวังหน่อยมีแต่หนาม หนามขนาดนัก โดนกล้องหลายเตือละ เอาตั้งไหนเห็น หืม โอ้หางนั่นก็จัดหม้อหือตำๆหั่น หั่น
โอ้
หางหั่น
น้ำโทรศัพท์ แตกแล้ว
ไปไป ตวงบดีอันนั่นนั่น นี่อันก็อย่างนี้อัน ครับในนี่พังโอ้ พังรอตัวเลตัวเลนแม่
นี่
เออพังเอา อาจจะยังนักเฮ้ย เอา
ห้างมันก็จะ
ข้างไหน ข้างไหน แย่แย่แย่ มีอ๋อ
ใบมัน
นักก็ห้อง มีอัน มันนั่นน่ะ ใบข้างน้อยอยู่ ไว้ก่อน เราหันหน้าแต่กัน แปลงปากดีๆกะแม่นิ่มตำอีข้าน้อย ยามโลมันจี้จะได้หมดเออ โอ้มีนะเฮ้ยโล กดหลาย ตรงดีๆเนาะมีอยู่มีอยู่ มีนะเฮ้ยบัดแงบแล้ว อยู่ตรงดุมโลโล โล โอ้
จากดวง
หมดเรื่องหมดเรื่องหมดเรื่อง หมดไปละหนึ่งครั้ง นี่ก็ยังหาเครือยังเป็นเครือของ นี่ต่อ นี่จะ โอ้มีอยู่มีอยู่มีอยู่
โอ้โหมันปนเล่นปนเล่นเนี่ย เป็นเนี่ย
ไข่แงบ ไข่แงบก็ดีอยู่ เออ น่าจะปีนเหียน้ำนี่ก็ได้ เพราะน่ะ ทางใดเห็นนี่ ไปโละตีไม้ต่อครับ โละทางนาติ๊กๆล่ะมีก่อนนี่ นี่มันดิน มันโปดก็ได้สินี่อันแม่ โอ้เป็นองค์ลงนี่จัดหม้ออัน ถ้าเป็นตัง จะเสียงเห็นแล้วนี่วันนี้ นี่มันก็ มลกา ไป กำโลไหม นี่หังครับนี่หัง ละอย่างนี้บ่มี หังไอ้เท้า แปลงดีๆ ไหนก็ดี โอ้มีอยู่ก้าหังใหญ่ไว้ เนาะ จะหลายอยู่ ตีละได้ตีละ ได้มีอยู่มีอยู่โอ้หังเป่าใหญ่อยู่ได้
ก็บอกไม่น่ามีเจอตัวนั้นเนี่ย
มีไหน
มัน
หืม
มันยังจอมอีกหมอมักบ่มี
มันไปอยู่ปุ่นฮานแล้วเด้อ
อุ้ยเอา รถ ลงนี่เลย แม่จะลงตัวนี่หลอดลงสวนลงหัวเนี่ย
นู้
แม่มาปิดตั้งเก่าละ
แล้วจะเอาไปนั่นตั้งไดอันนี้
แม่ก็ไปอยู่ ปากกลางลงหัวล้อ
อืม
เอากันนี่ใส่นี่กำนะ ถาดหันเนื้อกองตั้งหนะ
อืม
นี่ถาดไปตัวใส่ใต้รถ จะหลวดลงไปละ ลงไปละ
ไปที่ใหม่ต่อครับผม นี่ครับ หลังจากที่มาอยู่นี่ล้อ ข้างถนน ล้อแม่ แม่โล
บอกรถไว้หอม
หิมป่ามานี่ เอาละจะได้หลายได้น้อย เอา สะสมมาหลายตีอยู่หลายหัง ได้อยู่ พอละได้บ่หลาย นี่ครับพอละได้บ่หลายเอ้า ติดตามชมกันไปยาวๆครับ นี่ แม่ยังบจูดนะครับยังโละพออยู่ ยังบ่ปอเดี๋ยว พอได้อยู่ครับสักขาบ ตุยๆเนาะ เอา พัดละโอ้ได้อยู่ฮึ มีอยู่มีอยู่
แป้ง
<laughs> มีแป้ง หลายอยู่หลายอยู่ พอที่กินอยู่นู่นนั่น วันนี้จะขายวันนี้นะ เหมาเลย500เสีย ป้อนะ นี่ สุดยอดครับสุดยอด ซิกเนเจอร์ ของ อาหารภาคเหนือ เรื่องตามฤดูกาลครับ ไข่มดส้ม ไข่หมดละไข่หมดละ ปอก้า เรียบร้อย
จดนะฮะ
นี่
ไปเหรอ
ไปกะ
หน่อยเดียว ไปอ่ะ
ครับสุดยอด นี่ครับ ผลงาน สุดยอด หนึ่งคาบได้อยู่ <laughs> ครับผมคลิปนี้ก็ มีตัวอี้ก่อนนะครับเนาะเดี๋ยว คลิปต่อไปจะ ไปเอาไข่มาส้มไปประกอบเมนูอย่างนะครับ ติดตามชม EP ต่อไปนะครับ นี่การถนอม ไข่นะครับ บ่ให้ไข่มันแตก สภาพห้องเหี่ยใส่ข้องเหี่ย ครับผม อีกก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้จิมด้วยครับเด้อ เดี๋ยวมี รอบหน้า EP หน้า มีอย่างจะไปไหนครับเดี๋ยวจะเอามาลงแหมนะครับ ครับผมอีกนะครับสวัสดีครับ